ดูลอตเตอรี่มึงทางหลังกูจะบอกก่อนเลย
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้บ่เกือบสองร้อยโลเอง
แม่ทางหลังเตียวอะไรที่ใต้วะ
เกือบพันนี้ว่างเลยตุ้ย
ทางไหนมันก็คือเก่า
อันไหนเป็นแต่
นี่หันหน้าไปนี่นะว่าง นับบ่เพลง
หัวทางหลังตีมันโคตร ทางนั้น
หารถหนึ่งสองหา หนึ่งสองหาเร่ง
เหมือนสันแหละจะกลางเอางุมลูกดินสันแหละ
ต่างคนต่างดึงไปมึงจะดึงไปทางไหนมันผิดลายมันดึงมาทางกูแล้วมันถึงแล้วเพชรอ่ะผม
เอาเอาไปทางไหน อีกแล้ว
และ
ว่างนั่ง
สีกันไหนอ่ะ
ตรงกลางเลยอีกอันหนึ่งตื้น
กลางบ่
ก็ให้เปิดแห้งอยู่ไป
ยังบ่เบิ้ง
ก็ให้เปิดเต็มที่นะ
เออ พร้อมมาพร้อม
ข้างบ้านเขา เอาไปหลายเนาะ
บอกว่าไปหลายเปิดเต็มที่บ่ได้
ไปบ่พ่อ
วัดเลยยันบ่เครื่องกลาง เออเอาตกตัว วัดวัดวัด
เอออย่างเรายุทธนากับพวกบอกกันนี่โมนี่ยกปากกูเบาเลย เมื่อยกับพร้อมนี่กู
ใส่กูว่าจะได้ดอก
อ่ะแดมอยู่ตรงไหน
แล้วมันอยู่
ฟังเลย
ทาง
อ่ะเลย ไป
จะได้สองคน
จังไดนี่จังไดนี่เอา
เออ
เออ
วางลงขึ้นนั่น
ทับมือกู
วางลงก่อน
มันฆ่าตัวนี่
ยกกระบดบอกเข้าใจแต่เมื่อยนี่ ซ้ำซ้ำนาซุกเลย ไอ้อันนี้มาล็อกไหน
มึงกับบ่ปากเนาะว่าเซลเทิร์นกันไป
อย่าออกไปออกมาเลย
เต็มใจวะ
ทำพอเบิ้ง
ทำพอผม โอเค หัวหัว ในหัวเลยวะน้องซื้อเนาะ น้องเป็นตัวก็สี่ห้าเลยเหรอวะ
เนี่ย
แพ้ละเลี้ยวเสียหนึ่งออกสองเลย เออขาละตูพ่อเสียงกลาง
ศิลปะศิลปินก็ต้องมีการไหว้ครูครับบัตรกระเรียมกะลีกันกรีก็ต้องเป็นการไหว้ครูเนาะบัตร ชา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  ลึกมาเรียมเน เตดา มนายเว้ยครกเน เยยตาเน มาเรียม ได้ดาบเอาเว้ยคนสมบันเจอ คุณครูอุปชา คุณครูขยมเนา เอนา ครูเว้ยมาช่วย คนติดนางนี่ คุณครูขยมเนา เอนา ครูเว้ยมาช่วย คนติดมานางนี่ ครูดากี โมขางมุกเนข้างกรอยคุณเอาปุกคุณครู ยอดรักครู สมานชัย ครูดา กี โมข้างมุกเนข้างกรอยคุณเอาปุกคุณครู ยอดรักคุณครู สมานชัย คุณครูทรงเสงขอบคุณครับ รุ่งเรืองชัย คุณครูเมฆแจ่มจันทร์เมฆ วารมเย็นนะ คุณครูทรงเสง รุ่งเรืองชัย เมฆแจ่มจันทร์เมฆ นาวารมเย็น อาจารย์